ณัฐวุฒิเปิดใจหลังได้พักโทษ ใส่กำไล EM มีเงื่อนไขห้ามแสดงความคิดเห็นทางการเมือง นายณัฐวุฒิเปิดเผยหลังติดกำไล EM ที่ข้อเท้าว่า เจ้าหน้าที่ได้พูดคุยถึงระเบียบของการคุมประพฤติและการดูแลรักษากำไล EM ซึ่งมีการระบุเงื่อนไขไว้คือ ห้ามออกนอกพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เนื่องจากมีทะเบียนบ้านในจังหวัดดังกล่าว โดยต้องรายงานตัวเดือนละหนึ่งครั้งที่ศาลจังหวัดนนทบุรี หากจะเดินทางออกนอกพื้นที่ต้องขออนุญาตกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนนทบุรี ห้ามทำกิจกรรมแสดงความคิดเห็น หรือแสดงสัญลักษณ์เกี่ยวกับการเมือง ห้ามเดินทางด้วยเครื่องบิน และเข้าพื้นที่สนามบิน เนื่องจากกำไลมีระบบ จี พี เอส เกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อสัญญาณเครื่องบินได้ อย่างไรก็ตาม กำหนดโทษเดิมของตนจะถูกปล่อยตัวปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตนก็ไม่ทราบว่าจะต้องติดกำไล EM ถึงเมื่อไหร่ หากจะพูดคุยถึงเรื่องการเมือง ค่อยมาพูดหลังได้รับอิสรภาพเต็มรูปแบบ ยืนยันว่ายังคงเป็นณัฐวุฒิคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนที่เคยให้คำมั่นไว้ก่อนเข้าเรือนจำ